น้องๆครับ น้องๆเคยเห็นพี่ฆ่าคนด้วยไม้กะโหลกไหมครับ อยากรู้ใช่ไหมว่าฆ่ายังไง ว่าใช้อาวุธยังไงเดี๋ยวไปดูกันพร้อมกันครับ <coughs> โอเคเรานี่เห็นไหมน้องเห็นในมือพี่ปะมันจะมีอะไรเนี่ยให้ดูอีกทีให้ดูอีกทีเนี่ยเห็นปะมันคือกะโหลกเสาศิลาเว้ยครับน้องๆอยากรู้ไหมมันทำอะไรได้ก็คือมันเพิ่ม damage นะครับในการตีเนี่ยอย่างรุนแรงมาดูปั๊บไล่ตีได้เลยเนี่ยมาดิไอ้หนุ่มมาดิเฮ้ย นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ดูความรุนแรงของมันนะดูความรุนแรงของมันโอเคเราก็จะมาดูว่ามัน craft ยังไงนั่นเองนะครับให้เรามาที่ร้านค้าลึกลับนะครับผมไม่มีใน GPS นะแต่ผมจะใบ้ให้เลยกันเฉพาะคลิปนี้นะครับผมร้านค้าลึกลับก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับผม นะครับน้องๆก็ดูเลยนะครับอยู่ตรงนี้นะเนี่ยแถวนี้แหละก็ขี่รถมาหากันดูกันได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมในการ craft กันว่ามีอะไรบ้างโอ
ได้เหรอ
มันต้องทำยังไงอ่ะเอาหัวกะโหลกอ่ะ
เค item ต้องใช้นะครับมีไม้สนุกนะครับไม้แปรรูป 100แล้วก็
อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าหัวกะโหลกมันทำยังไงแต่ว่า
ชิ้นส่วนกะโหลกเดี๋ยวผมพาไปเอานะครับ
มัน สวยป่ะ
ก็เงินในเกมนะครับ 300
แต่ปื้มหัวกะโหลกมันต้องเอา
แสนครับ
ทำยัง
หัวกะโหลกอยู่ที่สุสานครับผมเดี๋ยวจะพาไปหรือว่ามันมีใน GPS อยู่อะสถานที่ต่าง
แล้วมัน ทำยังไงถึงได้อ่ะ
ๆเราไปดูครับเราไปดูฮะอะไรนะ
แล้วมันทำยังไงถึงจะได้หัวกะโหลกอ่ะ
อ้าวก็จะพาไปดูไงก็จะพาไปอยู่ที่สุสานไง
ไปเลยไปเลย
โอเคครับเดี๋ยวก็จะพาไปที่สุสานเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมเสกรถออกมาก่อนมา มันก็มีอยู่ใน GPS นะน้องๆก็ดูนะครับมันอยู่ในสถานที่ต่างๆแล้วก็อันสุดท้ายเลย อีเวนต์สุสานนะครับก็คือกิจกรรมนี้ถึงวันที่31หรือสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับโอเคมาตามมาครับเดี๋ยวผมจะพาไปหาชิ้นส่วนกะโหลกโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปหาชิ้นส่วนกะโหลกนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนนั่นเองขี่รถลงเขาไปก่อนอยู่ใกล้ๆนะอยู่เมือง LS นะครับถ้าจำไม่ผิดไปใครที่ดูคลิปนี้แล้วก็อย่าไปลืมร่วมสนุกอีเวนต์นะถ้าใครแบบหาไม่ทันก็สามารถไปแบบรับฟาร์มก็ได้นะครับรับฟาร์มชิ้นส่วนกะโหลกไปขายให้พวกคนที่แบบมีอาวุธอ่ะ ถ้าเราอันนี้เทคนิคนะถ้าเราไม่มีอาวุธไม้สนุกอ่ะเราก็แบบฟาร์มไปขายต่อได้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ช่องทางการหาเงินอีกรูปแบบหนึ่งนะครับโอเค เดี๋ยวพี่ๆจะพาไปสุสานนะครับ ตามมาเลย ไป ก็มีอยู่ใน GPS อยู่นะไปครับก็ตาม GPS ไปเลยนะครับผมโอเค ทางขวาโอเคครับตรงไปแล้วก็ตรงไปอีกครับผมใกล้ใกล้ถึงแล้วโอเคถึงแล้วครับสุสานตรงนี้โอ้โห จะมีให้ผมเก็บไหมเนี่ย ชิบหายแล้วคนเก็บเยอะแน่เลย โอเคผมดับรถก่อนนะ จอดขวางทางไม่ต้องเข้ามา โอเคครับจากนั้นแล้วก็เดินไปที่สุสานนะ มันก็จะมีสุ่มนะว่าอยู่ตรงไหนบ้าง ตรงนี้ครับมีเหลือบ้างนะผมกดเลยเอาถึงขีดจำกัดแล้วโอ้โห
โหเก็บได้ชั่วโมงละ 5 อันเองเหรอ
ผมต้องรอ PD ถัดไปนะถึงจะเก็บได้นะครับ นี่ครับก็เราผมมาบอกจุดแล้วกันก็คือ จะบอกเทคนิคครับก็คือว่า
เกินนะเกินนะเจมนะ
ใน 1ชั่วโมงมันจะเก็บได้5ชิ้นนะครับก็คือครั้งละ1ชิ้นก็คือรวมกันในชั่วโมงหนึ่งเนี่ย
ทำยังไงอะ
สามารถเก็บได้5ชิ้นเท่านั้นเองนะครับผม นะ ก็ ประมาณนี้ครับก็1คนเนี่ยต่อไอ้นี่มันจะเก็บได้1มันจะได้เก็บได้ครั้งละ1ครั้ง5ชิ้นต้องพูดอย่างนี้ ก็ชั่วโมงหนึ่ง5ชิ้นนะครับ
เจมส์ถือโชว์หน่อย
นะครับผม นะเดี๋ยวผมหนีก่อนมันมาพูดมันมาคุยด้วย คุยไม่รู้เรื่องนะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูใหม่นะว่ามันมีจุดไหนบ้างโอเคเราตรงไปเลยนะครับขี่ตรงไปเลย ผมขอล่องหนก่อน โอเคมันจะได้ไม่เห็นนะ ก็จะมีตามจุดนะครับตามจุดสุสานเลยให้เราลองเดินดูนะครับ ตรงนี้1จุดนะไป แล้วก็ตรงนี้นะครับ1จุดแล้วก็เดินไปต่อแล้วก็ตรงนี้นะครับผมโอเค ถ้าเราเก็บเนี่ยมันก็จะอยู่ใน กระเป๋า item แล้วก็กระเป๋าเก็บของมีค่านะครับ
ไอ ไอ ทำได้ถึงวันที่ 31ใช่ปะ
เนี่ย ชิ้นส่วนหัวกะโหลกนะครับก็อยู่ตรงนี้นะ ถ้าใครอยากดูว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ โอเคเราไปดูต่อ
หมดวันที่31ใช่ปะอีเวนต์อะ
ตอนนี้ผมถึงขีดจำกัดในการเก็บในชั่วโมงนะครับก็เลยแบบเก็บไม่ได้นะต้องรอ1ชั่วโมง
ว่าจะเติมอยู่
นะครับผม นะครับต้องรอ1ชั่วโมงนะถึงเก็บได้นะครับ
แก๊งดารุมะได้เปลี่ยนลีดยัง
ตรงนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับผมก็มีอยู่ข้างในอีกนะ
ลีดเดิมอยู่เหรอ
ก็คือเก็บได้5ชิ้นต่อ1ชั่วโมงนะครับก็คือชั่วโมงนี้เรามาเก็บ5ชิ้นแล้ว ชั่วโมงถัดไปแล้วก็มาเก็บอีก5ชิ้นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับใครอยากเป็นสัปเหร่อมาเฝ้าโลงศพมันรอเก็บก็ได้นะอันนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเอาออกมาให้ดูนะครับมันคือยังไงเนี่ยนี่นะครับมาแล้วมาแล้วฟึบนี่นะครับนี่ กะโหลกเสาศิลานะครับ อย่างเท่ damage แรงด้วยนะตีแรงด้วยนะครับผม damage ตีแรงด้วยนะ นี่ครับก็จะมีประมาณนี้ครับแล้วก็
ศพไรยากศพไรยาก
ถ้าเราเก็บครบทุกอย่างเนี่ยมันก็จะใช้ไม้นะครับไม้100ชิ้นแล้วก็ ชิ้นส่วนกะโหลก100แล้วก็เงิน 300,000 เพื่อในการ craft นะครับ
ใช่เหรอ
แล้วก็จะได้ไม้มาหมดเขต 31นี้นะครับผมก็
ใช่
อย่าลืมมาเก็บกันนะครับนี่ครับก็จะมีตรงนี้อีกด้วยนะครับชั่วโมงถัดไปนะครับเราถึงมาเก็บได้อีกนะ
อยากกันยาหัวกะโหลกใคร
โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมชิ้นส่วนนะครับก็อย่าลืมมาเก็บกันดูโอเคนะครับผม นะ ก็สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับก็ขอบคุณสำหรับคนที่รับชมไม่ลืมกันนะขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย